สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ใครที่ไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีเมษหรือเปล่า สามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป อยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดูความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลย ความรักพวกคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นไงกันบ้างเนาะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงนี้เครียดหรือเปล่าเอ่ย ไพ่ใต้สำรับขึ้นเก้าดาบ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงภาวะเครียดนะคะ บางท่านในช่วงนี้อาจจะนอนไม่หลับหรือว่ามีอะไรบางอย่างเข้ามารบกวนจิตใจของเรา และทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่เนาะ เรามาระวังอาการไมเกรนด้วยนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษ ความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ตอนนี้ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ บางท่านอาจจะใครที่อยู่องศาต้นอาจจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกอึดอัดแล้วก็กดดันนะคะ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวของเราโดยตรงเลยเนาะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกเหมือนถูกบีบอัดนะคะ ให้เรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้น่าจะยังเป็นช่วงขององศาต้นอยู่นะ ส่วนใครที่เป็นองศากลางหรือองศาปลายก็อาจจะยังไม่ค่อยได้รับอิทธิพลเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายังอยู่ห่างไกลจากของเราอยู่เนาะ แต่ว่าดาวเสาร์จะอยู่ในราศีเมษไปประมาณ สาม ปีนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วง สาม ปีนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้พิสูจน์อะไรหลายๆอย่าง เพื่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหลังจากนี้เนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษทุกท่านเลยนะคะ The World ค่ะ มีไพ่ The World ใบแรกเลย บางสิ่งบางอย่างอาจจะเดินทางมาถึงจุดจุดนึงที่จะต้องมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เพราะไพ่ The World เป็นไพ่ Major Arcana ใบสุดท้ายด้วย หรืออาจจะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างอิ่มตัวหรือเปล่าเอ่ย สุขก็อิ่มตัวแล้ว ทุกข์ก็อิ่มตัวแล้ว ก็เลยไม่ค่อยอยากจะตื่นเต้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากนักนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า หวานมองว่าชาวราศีเมษและลัคนาเมษน่าจะรู้สึกว่าเราถึงเวลาที่เราจะต้องจบอะไรบางอย่างเพื่อการเริ่มต้นใหม่แล้วหรือเปล่าเอ่ยถึงแม้ว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยพร้อม หรือว่าเราก็ไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ แต่ว่าก็อยากจะลองเสี่ยงดูเนาะ อืม ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็น The World เอ่ย ถ้าในตอนนี้คุณยังรู้สึกเหมือนติดกับดักอะไรบางอย่างอยู่มองว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณจะ คุณจะชั่งหัวมันให้หมดอะนะคะ คุณจะเหมือนรู้สึกว่ามันเต็มที่แล้วมันไม่จำเป็นจะต้อง กักขังตัวเองอยู่กับความคิดอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ย สองถ้วยในช่วงที่ผ่านมาน่าจะตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งมากๆหรือเปล่าเอ่ย บางท่านอาจจะรู้สึกรักเขานะคะ หรืออาจจะรู้สึกว่าคุยกันถูกคอ คุยแล้วอยากจะคุยอยากจะคุยต่อไปเรื่อยๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีแรงอยู่ซึ่งกันและกันเนาะ มีไพ่ Justice เข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของคุณนะคะ เป็นไพ่คู่ตรงข้ามของคุณด้วย เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีตุลลัคนาตุล วันมองว่าจิตใต้สำนึกเรื่องของคุณในตอนนี้น่าจะกำลังคิดชั่งใจ พยายามจะหาคำตอบหาทางออกอะไรบางอย่าง ที่มันจะดีกับตัวของคุณเองที่สุดแล้วนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกเสียศูนย์ไปเยอะเลยเหมือนกันกับอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ มีไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรผสมกัน คือหวานรู้สึกว่าในช่วงนี้มีใครบางคนเขาก็สนใจคุณนะ แต่ในความสนใจของเขาที่มีให้กับคุณนะมันดูล่องลอยนะคะ เป็นไพ่ The Fool ที่บ่งบอกถึงการที่ไม่ยึดติดหรือว่าดูไม่ได้แบบมีอนาคตสักเท่าไหร่ สบายใจก็ไปต่อ แต่ถ้าไม่สบายใจหรือมีปัญหาอะไรก็ ค่อยว่ากันอีกทีเลยประมาณนี้ค่ะ มาเอาทองกับไพ่เด็กถือเหรียญต่างหากเหมือนมีความคาดหวังกับคุณนะคะ แต่เป็นหวังที่ไม่ค่อยกล้าจะหวังสักเท่าไหร่เนาะ เอ่อทีนี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ห้าไม้เท้านะคะหวานมองว่าชาวราศีเมษและลัคนาเมษน่าจะรู้สึกยุ่งเหยิงนะ ถ้าไม่ได้ทะเลาะกับใครอาจจะเป็นการที่คุณกำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ ขอหนึ่งใบให้ The World หน่อย The World คืออะไรเอ่ย King ถือไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อัศวินถือเหรียญนะคะ The Empress โอ้ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษ คุณน่าจะรู้สึกว่าคุณได้เจอกับเขาคนนั้นเหมือนเป็น the best แล้วเป็นคนสุดท้ายของชีวิตหรือเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ที่สุดสำหรับคุณนะคะ จริงๆมีไพ่สองถ้วยเข้ามาก็ไม่แปลกใจหรอก คุณน่าจะรู้สึกตกหลุมรักเขามาตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันแล้วล่ะ น่าจะมองว่าเขาเป็นคนที่ใช่หรือเป็นคนที่เพียบพร้อมคู่ควรกับคุณที่สุดแล้วนะคะ เป็นไพ่ The Empress ซึ่งเป็นไพ่คู่ของคุณด้วยเนาะ เออเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะปล่อยวางคนคนนี้ได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันเหมือนคุณจริงจังกับเขา แต่เขายังไม่ค่อยจริงจังกับคุณหรือเปล่าเอ่ย อาจจะยังดูล่องลอยอยู่ก็ได้นะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Devil นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความ toxic บางอย่างในจิตใจเนาะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะหาทางออกเหมือนเห็นทางออกแล้วแต่ยังไปไหนไม่ได้นะคะ ยังเป็นพันธนาการที่ผูกติดกับคนคนนี้อยู่ หรือไม่แน่บางความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ The Fool หน่อย The Fool คืออะไรเอ่ย เก้าไม้เท้านะคะ แปดถ้วย Hierophant นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนาะ ไพ่ใต้สำรับขึ้น The Moon นะคะ เหมือนเขาเองก็เหมือนมีความวิตกกังวลแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจนะ ภายใต้การเป็น The Fool ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่คิดอะไรเลยทั้งนั้น หรือว่าเขาคิดเหมือนกันค่ะ หวานมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เขาเองก็ไม่สามารถจะปล่อยได้เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ถอดใจง่ายเหลือเกินนะคะ เวลาที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่เติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่ใจต้องการ หรือเขารู้สึกว่าคุณไม่อยากให้เขาอยู่เนี่ยเขาก็จะไม่อยู่ อาจจะมีความเหมือนพร้อมถอยได้ตลอดเวลา แต่ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้ อยากได้ไหมก็อยากได้นะ เป็นไพ่เก้าไม้เท้า ต่อให้มันจะมีความยับเยินย่ำแย่หรือพังพินาศแค่ไหนก็แล้วแต่ก็ยังต้องการอยู่นะคะ แต่ว่าถอดใจค่อนข้างง่ายเหมือนกัน มีไพ่ Hierophant นะคะ เหมือนพยายามจะปล่อยแล้วก็ปลงเนาะ ทีนี้มาดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ หกเหรียญนะคะ ดูอยากทุ่มเทลงทุนพยายามนะ The Tower ค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะยับเยินและย่ำแย่ไปสักแค่ไหนแล้วก็แล้วแต่นะคะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นหกเหรียญเอ่ย บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยมีความเท่าเทียมกันสักเท่าไหร่นะคะ ใครสักคนหนึ่งอาจจะให้มากกว่ารับนะ อาจจะเป็นการทักก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อน หรืออาจจะเป็นการลงทุนนะคะ อาจจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของเวลา หรือว่าในเรื่องของความรู้สึกก็ได้ คนที่ให้ก็ให้อยู่ฝ่ายเดียว คนที่รับก็รับอยู่ฝ่ายเดียวด้วยเช่นกันเนาะ มีไพ่เก้าดาบเข้ามาตำแหน่งอดีตของเขานะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาก็ดูจะเครียดแล้วก็ดูจะนอนไม่ค่อยหลับเหมือนกันนะ มีไพ่เด็กถือดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุลมตุลกุมเมถุน ในช่วงนี้เขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่คาใจ แล้วก็มีการตั้งคำถามพยายามจะหาคำตอบอยู่นะคะ อืม มาตรงกับไพ่ Hermit แล้วก็ Death บางท่านอาจจะคุยชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนาะ อืม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในช่วงนี้เป็นชาวราศีเมษไหมที่ดูจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายกับใคร อาจจะมีช่วงเวลาที่คุณหายไปสักพักหนึ่งหรือเปล่าเอ่ย ถ้าคุณหายไปสักพักหนึ่งเหมือนมองว่าคุณก็ยัง ยังเป็นคนที่เขาอยากจะลงทุนอยู่นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์ของเขาอาจจะเป็นเราก็ได้หรือไม่ใช่เราก็ได้นะ แต่ว่าจากหน้าไพ่ที่เห็นน่ะเหมือนเขาเองอยากจะลงทุนให้กับใครบางคนที่เงียบหายไปนะคะ ใครที่ไปเฝ้าทำอยู่ในตอนนี้เขายังอยากจะลงทุนอยู่ แล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ยังเฝ้าคอยสังเกตการณ์แล้วก็มีคำถามมากมายอยู่ในนั้นเนาะ เอ่อ ทีนี้มาดูกันเลยว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เรื่องเอาสองฝั่งกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ หกถ้วยนะคะ หกถ้วยคือการนึกถึงสิ่งเก่าๆ เพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า อะไรก็แล้วแต่ที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ในช่วงนี้เขาอาจจะคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้น หรือไม่สิ่งเก่าๆเหล่านั้นอาจจะวนๆเวียนๆกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะเคยคบเคยสานความสัมพันธ์กันมาก่อนเนาะ แล้วในช่วงนี้เขาอาจจะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นทั้งเรื่องราวที่ดีแล้วก็เรื่องราวที่ไม่ดีนะ เขาในตอนนี้เหมือนคนที่ยังเฝ้าคอยสังเกตการณ์คุณอยู่นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ออกตัวแรงหรือว่าลุกขึ้นมาทำอะไรมากมายขนาดนั้น อืม แต่อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เขายังอยากจะลงทุนเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าเข้ามาด้วย พร้อมที่จะสู้ตายอยู่นะคะกับความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าเป็นการสู้ที่ขอดูจังหวะ ดูเวลา ดูสถานการณ์ก่อนเนาะ มีไพ่เก้าเหรียญนะคะ บางท่านถ้าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเลย เขาคิดถึงคุณมากนะ ถ้าส่องได้ก็แอบส่อง ถ้าส่องไม่ได้อาจจะเป็นความคิดถึงที่วนเวียนกัดกินในจิตใจนะคะ ไพ่ใต้สองขึ้นหนึ่งถ้วยก็คงไม่ต้องมีคำถามเกิดขึ้นแล้วล่ะว่ารู้สึกยังไง เหมือนว่าบางท่านที่เคยรักกันมากเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ หรือบางท่านที่เป็นความสัมพันธ์ที่กึ่มๆบอกว่าเขาก็รู้สึกดีกับคุณค่ะ แต่ทีนี้ต้องระวังนะว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ เดี๋ยวก็เยอะ เดี๋ยวก็น้อยนะคะ บางทีที่ดูเยอะก็เยอะเหลือเกิน แต่บางทีที่ความรู้สึกมันหายไปก็อาจจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งได้เลยเหมือนกันนะคะ กับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ ผมมองว่าคุณเป็นคนที่ มีอิทธิพลกับความรู้สึกของเขาอยู่เหมือนกัน ถ้าคุณกับเขาสานความสัมพันธ์กันมาก่อน ผมมองว่าเขายังพร้อมจะสู้กับคุณอยู่นะ ยังพร้อมที่จะลงทุนกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าคุณกับเขาเพิ่งมาสานความสัมพันธ์กัน อาจจะต้องไปรีเช็คดูค่ะว่าเขาเคยมีอดีตไหม มีความหลังครั้งเก่าไหม เขาอาจจะมีปัจจัยมีอะไรบางอย่างในอดีตของเขา แล้วก็มาส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเหมือน ยังไม่ได้โฟกัสมาที่คุณเท่าที่ควรจะเป็นก็ได้เนาะ อืม อ่ะทีนี้แนวโน้มหน่อยละกันค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย สามถ้วย หลายท่านอาจจะมีบรรยากาศที่ดีขึ้นนะคะ Judgment ด้วยเป็นการปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่ยากลำบากเนาะ ความอึดอัดทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ที่เคยบล็อกเคยปิดกั้นก็อาจจะได้รับอิสรภาพได้รับการปลดปล่อยนะ The Lovers นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนแล้วก็สองเหรียญ หนึ่งถ้วยอีกแล้วนะผมมองว่าหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความรักความผูกพันความลึกซึ้งอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้าทะเลาะกันหรือมีปัญหากันมีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ เป็นการกระชับมิตรความสัมพันธ์หรือบรรยากาศมันดีขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับการปลดปล่อยค่ะ สิ่งที่ทำให้รู้สึกอึดอัดในช่วงที่ผ่านมาก็มีโอกาสที่จะได้ ปลุกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในช่วงเดือนนี้ด้วยเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับไพ่ The Lovers ยังรู้สึกเหมือน passion มีแรงเสน่หาอยู่ในนั้น หลายท่านเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆนะคะ ไปได้ก็มาได้แต่มาได้ก็ต้องระวังว่าก็อาจจะยังไปได้อยู่เหมือนกันเนาะ แต่ทีนี้สำหรับท่านที่เป็นความสัมพันธ์ในอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหวานมองว่าก็ยังมีช่วงเวลาที่ดีๆต่อกันได้นะคะ มีไพ่สามถ้วยเป็นการกระชับมิตรความสัมพันธ์ แต่ก็อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของความบันเทิงในชีวิตอยู่นะ อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นความรักที่ลึกซึ้งขนาดนั้นนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกอยู่ แต่ก็ยังสามารถที่จะประคับประคองกันต่อไปได้เนาะ ทีนี้ดูคำแนะนำหน่อยละกันค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย มีไพ่โฮปขึ้นมาน่ะ บางท่านอาจจะมีความคาดหวังค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ อืม มีไพ่ self love นะคะ อาจจะต้องรักตัวเองให้มากๆนะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษแล้วก็ชาวส่องนะคะ ใครบางคนกำลังใส่หน้ากากในความสัมพันธ์นี้อยู่ ซึ่งการใส่หน้ากากในที่นี้อาจจะเป็นการคิดดี แต่ว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นการคิดไม่ดีแต่แกล้งทำเป็นดีก็ได้ ทุกอย่างต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินใจแล้วกันเนาะ มีไพ่ friendship แล้วก็ไพ่ family นะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะกอดคอกันเดินไปได้ หรือว่าสามารถที่จะเข้าอกเข้าใจ หรือว่ารับฟัง หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคนในครอบครัวนะคะ ที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นใจนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถ spark กันได้อยู่นะ บางท่านที่เคยทะเลาะกันหรือมีปัญหากันอย่างที่บอกนะคะว่ายังสามารถที่จะกลับมาคืนดีกันได้อยู่เนาะ Support นะ codependency ค่ะ แยกแยะให้ออกนะคะว่าการ support กับ codependency มันต่างกันยังไงนะคะ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเรากำลัง support เขา แต่สุดท้ายแล้วมันอาจจะกลายเป็นการที่เรากำลังบังคับเขาไปโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้เหมือนกัน อย่างที่บอกเคยพูดหลายครั้งนะคะว่า recheck พื้นดวงตัวเองดูนะว่าเราเป็นดวงคู่แบบไหนนะคะ ถ้าเราเป็นดวงคู่ง่ายอย่าไปทำให้มันยากค่ะ อย่าไปสร้างความยากลำบากให้กับความสัมพันธ์ อย่าไปกดดันตัวเองมากจนเกินไปเนาะ เพราะสุดท้ายแล้วยิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่สุดท้ายจะเป็นการผลักคนรักออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แต่ถ้าเราเป็นดวงคู่ยากก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้กับบททดสอบที่เข้ามาอยู่ตลอดเวลา แต่ทุกครั้งที่ผ่านไปได้ความสัมพันธ์ของคุณจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้มันมีไพ่ support กับไพ่ codependency ขอขยายความไพ่สองใบนี้หน่อยละกันเนาะ บางความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราพยายามจะประคับประคอง หรือว่าพยายาม support เขาทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ว่าก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าสิ่งที่เราให้กับเขาอะมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่า เพราะบางทีมันอาจจะเป็นการบังคับหรือว่ากดดันอีกฝั่งหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นไพ่ codependency จากหน้าไพ่คุณจะเห็นนะคะ เป็นการใส่กุญแจมือ การอยู่ด้วยกันท่ามกลางความรู้สึกที่อึดอัดและกดดัน เหมือนจำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยกัน มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ยินยอมอะสุดท้ายแล้วความรู้สึกมันก็จะ มันก็จะมีประเด็นเกิดขึ้นนะคะ อืม ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ฝันกลางวันนะ พยายามเอาตัวเองออกมาจากความคิดหน่อยนะคะ ถ้าบางทีเราฟุ้งมากจนเกินไปกับความคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะ ลองพยายามดูตามความเป็นจริงนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไง แล้วก็ค่อยๆรับมือตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นละกันนะคะ โอเคค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับฝั่งกัน ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้เนาะ และนี่ก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงครึ่งปีแรกเป็นยังไงบ้างเอ่ย บางท่านอาจจะผ่านมาอย่างสบายอกสบายใจนะคะ อาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกเนาะก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ใครที่ผ่านมาอย่างยากลำบากก็ ไม่เป็นไรนะสู้ๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลย จริงๆมันก็ยังมีอีกครึ่งปีนะคะ ที่เราจะสามารถต่อสู้หรือว่าพยายามที่จะไขว่คว้าโอกาสต่างๆเนาะยังไงก็ขอให้ครึ่งปีหลังนี้มีพลังงานดีๆเข้าหาชาวราศีเมษและลัคนาเมษทุกท่านนะคะ และในช่วงท้ายคลิปนี้นะคะหวานมีโปรมาฝากชาวราศีเมษแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เลยเนาะเป็นการอ่านชาร์ตพื้นชีวิตนะคะ ซึ่งคราวนี้จะมาในรูปแบบของข้อความ เป็นสิ่งที่คุณสามารถเอาไปอ่านซ้ำได้ตลอดทั้งชีวิตเลยนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เปลี่ยนแปลงไป เป็นสิ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่วันที่คุณเกิดเนาะ ใครที่กำลังสับสนสงสัยหรือว่ารู้สึกว่ากำลังมืดแปดด้านไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไม เราควรจะทำอะไร ควรจะเลี้ยวไปทางไหน หรือว่าเส้นทางชีวิตของเรามันควรจะต้องเดินต่อไปยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรัก ใครที่รู้สึกว่าทุกครั้งที่มีความรักเข้ามาเราผิดหวังตลอดเลย บางทีสิ่งที่คุณกำลังพยายามหาคำตอบในตอนนี้มันอาจจะซ่อนอยู่ในพื้นดวงของคุณตั้งแต่วันที่คุณเกิดมาแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเราจะมีความเชื่อกันอย่างหนึ่งค่ะว่าการที่เราได้เกิดมาบนโลกใบนี้ก่อนที่เราจะเกิดอะเราเลือกเอาไว้แล้วว่าเราอยากจะเกิดมาเพื่ออะไรมาเรียนรู้อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละอย่างที่เราได้เจอมันคือบททดสอบที่เราเลือกมาแล้วว่าเราจะเจอ เราเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อที่เราจะต้องมา ทดสอบภารกิจต่างๆเพื่อที่จะผ่านพ้นมันไปให้ได้เนาะเพราะฉะนั้นหลายท่านอาจจะรู้สึกถึงความยากลำบากนะคะถ้าเกิดว่าเรายังเดินไปไม่ตรงตามแผนที่ของเราสักทีเราก็จะรู้สึกเหมือนเราต้องสอบใหม่สอบใหม่สอบใหม่ตลอดเวลาแล้วมันก็จะมีความยากลำบากที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราแบบ เมื่อไหร่มันจะผ่านพ้นไปสักทีอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสอบผ่านแล้วนะคะมันเหมือนการเลื่อนขั้นอะเราก็จะไปเจอ chapter ใหม่ของชีวิตไปเจอเรื่องราวใหม่ๆของชีวิตเหมือนชีวิตของเราได้ success เรื่องนี้แล้วอะเราก็จะไปเรียนรู้เรื่องใหม่นะคะนั่นคือภารกิจการเกิดมาบนโลกใบนี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะหาคำตอบบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในพื้นดวงของคุณก็สามารถติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ใน ไลน์ แอท ไนน์ทีน ทาโร่ สิบเก้า นะคะซึ่งอย่างที่บอกแหละว่าในตอนนี้หวานรับทำแบบข้อความแล้วจริงๆอ่ะหวานก็ยังมีในแบบโทรอยู่นะเป็นการโทรแบบหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนพูดคุยกับหวานโดยตรงนะคะเป็นการที่หวานจะอ่านพื้นดวงให้แล้วก็มีการตอบคำถามบางอย่างที่คุณสามารถจะถามได้เลยเนาะแต่ว่าก็จะมีบางเคสที่รู้สึกว่าเอ่ออยากได้แบบข้อความเพราะว่าไม่สะดวกในการโทรหรือบางทีแบบ โทรแล้วก็จำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็สามารถดูแบบข้อความก็ได้เพราะว่าสิ่งที่หวานจะส่งให้มันจะเป็นไฟล์รูปภาพนะคะซึ่งในนั้นอาจจะเป็นข้อความที่คุณสามารถเอาสิ่งที่หวานส่งให้ไปอ่านซ้ำๆได้ตลอดทั้งชีวิตของคุณเลยมันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่านั่นคือสิ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่วันที่คุณเกิดเลยนะคะสามารถเอาไปใช้ประกอบควบคู่ในการดำเนินชีวิตของคุณได้เลยนะคะว่าคุณควรจะโฟกัสตรงไหนหรือควรจะทำอะไรต่อไปควบคู่กับการเดินในเส้นทางของคุณได้เลยเหมือนกันนะคะซึ่งหวานจะมีแถมในส่วนของปีนี้ให้ด้วยนะคะว่าปีนี้คุณเป็นดวงแบบไหนควรจะโฟกัสในเรื่องอะไรหรือว่าคุณเป็นดวงขึ้นหรือเป็นดวงตกนะคะถ้าเป็นช่วงที่ดวงขึ้นควรจะไขว่คว้าโอกาสอะไรบ้างก็จะบอกให้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่ดวงคุณลงหรือว่าดวงคุณตกอยู่ก็จะบอกเหมือนกันค่ะว่าคุณควรจะต้องเฝ้าระมัดระวังอะไรนะคะหรือว่าจังหวะชีวิตนั้นมันจะอยู่ไปอีกนานแค่ไหน ก็จะบอกให้ในพื้นดวงนี้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนว่าสิ่งที่หวานส่งให้มันก็จะเป็นประโยชน์กับคุณค่อนข้างมากเหมือนกันนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วหวานก็มีการดูพื้นดวงของตัวเอง แล้วก็ดูจังหวะชีวิตของตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ว่าจังหวะไหนควรจะบุก จังหวะไหนควรจะหยุดนะคะ เพราะว่าบางทีเป็นช่วงที่เราทำอะไรที่ไม่ตรงกับจังหวะของเรา มันก็เหมือน เทน้ำลงกองทรายนะคะ มันเหนื่อยมากๆเลยนะ แล้วมันเหมือนเราวิ่งแล้วเราไม่รู้เราจะวิ่งไปไหนสุดท้ายแล้วเราหมดพลังงานซะก่อนนะคะ การไปในช่วงจังหวะเวลาที่มันเหมาะสมมันว่ามันน่าจะเป็นการตอบโจทย์ที่ดีที่สุดเนาะ และในการที่หวานทำในครั้งนี้หวานก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูอาจจะไม่ได้รับทุกเคสที่เข้ามาเพราะว่าแต่ละเคสที่หวานทำอ่ะหวานจะค่อนข้างทำอย่างละเอียดเนาะเพื่อที่คุณจะได้เอาสิ่งที่หวานส่งให้ไป ช่วยแก้ปัญหาบางอย่างที่ซ่อนในพื้นที่ของคุณได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะแต่ละเคสที่หวานส่งให้จะไม่ต่ำกว่าสิบหน้าอยู่แล้วนะคะ บางเคสที่เยอะๆหน่อยก็คือยี่สิบกว่าหน้าได้เลยเหมือนกันจากที่เคยทำมา แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนนะว่าจะมีความซับซ้อนมากน้อยแค่ไหน แต่ก็พยายามทำเพื่อให้ได้เกิดประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูมากที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ใน ไลน์ at nineteen tarot สิบเก้า นะ โอเคค่ะทุกคนอ้อเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ หลังจากนี้หวานพยายามจะอัพคลิปในทุกๆวันในช่องเอ่อใน YouTube ช่อง nineteen tarot สิบเก้า นะคะ คุณสามารถเข้ามาในช่องของเราได้ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเนาะ หวานจะอัพคลิปในทุกๆวันนะคะ จะพยายามลงให้ได้ในทุกๆวันละกัน เพื่อที่คุณจะได้เข้ามาติดตามกันได้อย่างง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้ามีวันไหนที่หวานอาจจะทำไม่ทันหรือไม่ได้อัพก็ขออภัยนะคะ หวานจะพยายามมาทดแทนหรือชดเชยในวันถัดๆไปแล้วกันเนาะ ก็จะพยายามลงให้ได้อย่างสม่ำเสมอที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกันมาตั้งแต่ต้นจนจบ หรือว่าใครที่ติดตามกันมาหลายปีแล้วก็ขอบคุณมากๆด้วยเช่นกันนะคะ เป็นกำลังใจกันต่อไปเนาะ ขอให้พวกคุณมีพลังงานดีๆเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย